สวัสดีครับ สมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็จะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์ดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดราศีมีนนะครับ ดวงชะตาชีวิตของท่านในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ด มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จะเป็นเช่นไรผมก็จะมาวิเคราะห์ วิจารณ์ให้ท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีมีนนะครับ จะได้มีข้อมูลแนวทางการดำเนินการใช้ชีวิต ในช่วงเดือนมกราคมซึ่งเป็น เดือนแรกของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การประกอบอาชีพธุรกิจหน้าที่การงานการดำเนินการใช้ชีวิต ในช่วงนี้นะครับเป็นเช่นไรก็มาดู ทัศนะความรู้เรื่องดวงชะตาชีวิตกันเลยนะครับท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิด ราศีมีนนะครับ ราศีมีนซึ่งดาวเจ้าเรือนราศี มีนหรือว่าเจ้าเรือนของตนุภพนะครับคือดาวพฤหัสบดีครับ ดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งของเรือน ราพะเกี่ยวกับโชคลาภนะครับส่วนเรื่องดาวที่โคจรสัมพันธ์ลัคนาเกิด ของท่านในช่วงเดือนมกราคม ผมตั้งดวงวิเคราะห์ในวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะครับซึ่งดาวที่โคจรเคลื่อนย้ายเร็วก็จะมีดาวจันทร์ครับดาวจันทร์ที่สองวันครึ่งจะเคลื่อนย้ายเร็วนะครับในในช่วงของดาวจันทร์ครับส่วน ดวงที่ดาวที่โคจรเคลื่อนย้าย ส่งผลอิทธิพลให้ดวงชะตาชีวิตของท่านจะมีความราบรื่นหรือจะมีความไม่ราบรื่นก็ มาดูดาวที่โคจรนะครับดาวเจ้าเรือนตนุภพนะครับหรือว่าภพของตนุนะครับหรือว่าภพของ อ่า ตัวตนตัวของบุคคลเจ้าของดวงชะตาครับอยู่ในเรือนราศีราศีลาภะนะครับช่วงนี้ครับถือว่าเกณฑ์เดือนมกราคมเป็นเกณฑ์ที่ดวงท่านจะมีความราบรื่นมีความสุขมีความสมหวังดีระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าเกณฑ์ดวงดาวชะตาชีวิตโชคลาภเกี่ยวกับ ได้ ได้โชคได้ลาภเกี่ยวกับ ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือนะครับในช่วงเดือนมกราคมนะครับส่วนเรื่องของการเงินการทองครับการเงินดาวการเงินก็คือเรือนภพของ กระดุมพระดาวเจ้าเรือนของดาวการเงินคือดาวอังคารเป็นดาวเกษตรเกาะกลุ่มอยู่ครับเป็นอิทธิพลของดาวการเงินจะส่งผลให้มีความสุขมีความสมหวังมีความราบรื่นดีนะครับเรื่องเรื่องของชีวิต ครอบครัวชีวิตคู่ชีวิตความรักก็เช่นเดียวครับชีวิตความรักก็เช่นเดียวกันเพราะว่า ดาวศุกร์ก็ดีครับดาวเจ้าเรือนของเจ้าเรือนของดาวปัตตนิหมายถึงว่าดาวพุธครับ ดาวพุธคือเลขสี่ครับอยู่ในเรือนของราภะครับเรือนของราภะคือว่ามีโชคมีลาภจากคู่หุ้นส่วนจากการทำธุรกิจจากการประกอบอาชีพการงานในช่วงนี้ครับเรื่องผลประโยชน์เรื่องทำธุรกิจก็ถือว่าราบรื่นดีนะครับในช่วงนี้ครับถึงแม้ถึงแม้จะเป็นช่วงสภาวะ โควิดนะครับถือเป็นภาวะโควิด สิบเก้า อยู่นะครับทุกคนทุกท่านก็ ป้องกันตัวเองครับแต่ว่า อยู่ช่วงดวงที่ท่านได้รับโอกาสดีๆเข้ามาครับช่วงสภาวะที่ท่านมีโอกาสดีๆเข้ามา ในดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนการกระทำอาชีพหน้าที่การงานก็จะมีความราบรื่นมีความสุขมีความสมหวังดีครับในช่วงนี้ครับเป็นถือว่าดวงของท่านที่เกิดในราศีมีนสร้างวิกฤตให้เป็นโอกาสในการประกอบอาชีพหน้าที่การงานครับจะเป็น งานอาชีพส่วนตัวก็ตามครับหรือว่าเป็น ด้านงานประจำก็ตามครับถือว่าส่งผลให้ท่านมีความราบรื่นดีนะครับในช่วงนี้ครับเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานครับปัตตนิผู้หุ้นส่วนปัตตนิมรณะสุภกรรมะหน้าที่การงานครับว่าดาวศุกร์นะครับตกกรรมะนะครับและมีดาวเกตโคจรร่วมอยู่ในของเรือนกรรมะหรือว่าอาชีพธุรกิจเดิมๆธุรกิจเก่าๆที่ท่านเคยทำประสบความสำเร็จมาครับมันจะทำให้ท่านมีความราบรื่นมีความสุขมีความสมหวังอาชีพหน้าที่การงานส่วนเรื่องของลาภะโชคลาภครับมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนอุปถัมภ์ความช่วยเหลือเรื่อง ให้โชคให้ลาภให้ความช่วยเหลืออนุเคราะห์สงเคราะห์อยู่ตลอดนะครับในช่วงเดือนมกราคมที่ว่าท่านที่เกิดราศีมีนมีความสำเร็จความราบรื่นในชีวิตนะครับถึงแม้แต่ดวงชะตาบางท่านอาจจะไม่ค่อยราบรื่นอยู่ที่วันเกิดทักษาเกิดนะครับทักษาเกิดในแต่ละวันอาจจะส่งผลไม่ทัดเทียมไม่เท่ากันนะครับมาดูวันเกิดประกอบกันนะครับ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับอาทิตย์เป็นบริวารบริวารตกเรือนลาภะครับบริวารให้โชคให้ลาภครับสิ่งของที่ท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างครับที่ท่าน โอกาสที่ท่านจะได้รับโอกาสจากบริวารหรือ สิ่งของที่ท่านมีของอยู่หรือแต่ทำธุรกิจด้านการค้าการขายก็ตามครับ ถ้าเป็นสินค้าที่ตกค้างตกค้างที่ขายไม่ได้ขายไม่ออกในช่วงนี้นะครับในช่วงเดือนมกราคมเป็นช่วงเดือนที่ วิกฤตอกให้เป็นโอกาสก็คือโอกาสที่ท่านจะขายสรรพสินค้าถ้าเป็นนักธุรกิจด้านการค้าการขายครับขายสินค้าของท่านได้นะครับมีโอกาสที่จะ มีโชคเป็นลาภแล้วครับหรือเพราะว่าบริวารตกเรือนลาภะให้โชคให้ลาภครับบริวารอายุสุขภาพ จะมีปัญหาสุขภาพช่วงระหว่างวันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กน้อยครับต้องระวังนะครับเรื่องสุขภาพสำคัญครับวันอายุเดชดาวเดชดีครับดาวเดชตกเรือน ตกเรือนกระดุมพระดาวเดชพลังอำนาจการเงินการทองอำนาจวาสนาเรื่องของการเงินการทองราบรื่นดีครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีดาวศุกร์ดาวพุธคือดาวสีดาวพุธดาวสีตกเรือนลาภะประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภลอยบังเกิดขึ้นนะครับวันอายุเดชสีมูละ ดาวมูละก็ดีครับดาวมูละดาวเสาร์เป็นดาวมูละตกเรือนลาภะโอกาสที่ท่านจะได้รับโชครับลาภหรือว่าได้ซื้ออ่าสิ่งของซื้ออสังหาริมทรัพย์เกณฑ์ที่จะต้องผ่านถ้าท่านทำธุรกิจธุรกรรมอะไรก็ตามครับเกี่ยวกับเรื่องของซื้อหลักทรัพย์หลักฐานอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะต้องได้รับสิ่งนั้นนะครับได้รับสิ่งที่ท่านได้ทำธุรกรรมธุรกิจเรื่องต่างๆไว้กับสินเชื่อต่างๆผ่านนะครับในช่วงนี้ครับวันอายุเดชศรีมูลอุตสาหะหน้าที่การงานก็ดีครับตำแหน่งหน้าที่การงานก็ตามครับโชคลาภจากตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้นนะครับวันอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรีนะครับดาวมนตรีดาวราหูเป็นดาวมนตรีแปลว่าอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเพื่อนฝูงคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือส่งผลดีครับกาลกินีส่วนดาวศุกร์เป็นกาลีตกเรือนกรรมะช่วงนี้ เบื่อเหน็ดเหนื่อยนะครับเบื่อเบื่อหน่ายนะครับเบื่อหน่ายกับการประกอบอาชีพการที่การงานนะครับแต่มีเป็นเป็นช่วงๆเป็นพักนะครับแต่ว่าอุตสาหะวิริยะในช่วงนี้อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับแต่ในที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างมันดีครับ หรือท่านบางท่านก็อาจจะงานล้นมือครับเกิดความเบื่อหน่ายเกิดความ พักผ่อนไม่เพียงพอนะครับในช่วงนี้ครับก็ต้องทุกสิ่งทุกอย่างครับสภาวะช่วงนี้นะครับทุกท่านนะครับสมาชิกที่เข้ามาติดตามรับชมในสภาวะช่วงนี้ดวงชะตาชีวิตของท่านบางท่านอาจจะส่งผลดีบางท่านอาจจะส่งผลไม่ดีครับแต่ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับราศีมีนถือว่ามีความราบรื่นความสุขในชีวิตนะครับในช่วงเดือนมกราคมครับวันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันจันทร์จันทร์เป็นบริวารบริวารตกเรือนวินาศครับโอกาสที่จะเสียเงินเสียทองมีมากครับในช่วงนี้ครับณวางวันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดครับเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองนะครับวันอายุบริวารอายุสุขภาพดีครับไม่มีปัญหาครับดาวอังคารเป็นดาวอายุสุขภาพแข็งแรงดีวันอายุ เดชส่วนดาวเดชนะครับดาวเดชก็ดีดาวสีก็ดีวันอายุเดชสีมูละ ดาวเดชดาวสีดาวมูละตกเรือนลาภะโอกาสที่จะมีโชคมีลาภมีความประสบความสำเร็จนะครับทั้งเดชก็ดีตำแหน่งที่การงานมีโชคลาภตำแหน่งที่การงานมากกว่าครับในช่วงนี้ครับในช่วงเดือนมกราคมหน้าที่การงานดีหรือการปรับเปลี่ยนตำแหน่งในทางที่ดีครับวันอายุเดชศรีมูลอุตสาหะหน้าที่การงานดีครับโอ้หน้าที่การงานอุตสาหะมนตรีนะครับดาวมนตรีในที่นี้ดาวมนตรีดาวศุกร์เป็นดาวมนตรีมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเรื่องหน้าที่การงานครับช่วงนี้ครับการเงินการทองสภาพคล่องในที่การงานราบรื่นดีครับมนตรีกาลกินีส่วนลาภะเดือนลาภะดาวที่เป็นกาลกินีตกเดือนลาภะอาจจะเป็นทุกขลาภนะครับโชคลาภได้มาหน้าที่การงานได้มาเหนื่อยเข้ามาก็อาจจะเป็นทุกขลาภนะครับเกี่ยวกันเพราะว่าดาวบริวารเป็นเสียครับเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองนะครับในช่วงนี้นะครับอันนี้เกิดในวันจันทร์ครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันอังคารครับอังคารเป็นบริวารบริวารตกขุมทรัพย์ครับบริวารตกขุมทรัพย์เกณฑ์ที่ได้หลักทรัพย์หลักฐานการเงินการทองดีครับวันอายุสุขภาพดีไม่มีปัญหาครับสุขภาพดีครับวันอายุเดชดาวเดชดีครับดาวเดชเสาคือเดชตกเรือนลาภะมีอำนาจวาสนาชะตาหน้าที่การงานดีครับวันอายุเดชสีทั้งดาวสีครับดาวสีจะประสบความสำเร็จมีโชคเป็นลาภการเงินการทองดีครับวันอายุเดชสีมูละ มูละก็ดีครับมูละหน้าที่ในมูละการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการเดินทางไม่มีครับในช่วงนี้ครับอุตสาหะ หน้าที่การงานดีครับดาวศุกร์เป็นดาวอุตสาหะตกเรือนกรรมะเกณฑ์งานติดต่องานเจรจาก็มีความราบรื่นงานประชาสัมพันธ์ก็ดีครับงานทำธุรกิจบริการต้อนรับราบรื่นดีครับช่วงนี้ครับท่านสมาชิกที่เกิดวันอังคารครับวันอายุเดชศรีมูละอุตสาหะมนตรีครับดาวมนตรีดาวอาทิตย์เป็นดาวมนตรี ตกเรือนลาภะมีคนประทับความจนช่วยเหลือนะผู้หลักผู้ใหญ่ประทับความจนช่วยเหลือเรื่องการเงินการทองเรื่องหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นดีนะครับท่านสมาชิกที่เกิดใน วันอังคารราศีมีนนะครับ ส่วนดาวจันทร์เป็นกาลกินีตกเรือนวินาศกับดวงลัคนาเกิดไม่ส่งผลกับดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับสมาชิกท่านที่เกิดในวันต่อไปครับพุธกลางวันครับพุธเป็นบริวารบริวารตกเรือนลาภะเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภมีมากที่สุดนะครับตรงนี้ครับวันอายุครับสุขภาพดีครับเดชดีครับวันอายุเดชดาวเดชดีดาวสีดีครับ วันอายุเดชสีมูละดาวมูละการที่การงานหลักทรัพย์หลักฐานการงานมั่นคงนี้ครับมูละ อุตสาหะอาเทวาน วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานดีครับหน้าที่การงานไม่มีอุปสรรคเลยครับอุตสาหะดีครับลาภะโชคลาภตำแหน่งที่การงานดีอุตสาหะมนตรี ดาวจันทร์เป็นดาวมนตรีอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรในช่วงวันที่สิบห้า สิบหกครับดาวมนตรีเสียส่วนดาวกาลิกินีการเงินการทองสภาพคล่องทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านก็รู้จักเก็บรักษาดีนะครับเพราะรู้จักเก็บรักษาเลยครับเพราะดาว กาลิกินีตกขุมทรัพย์ดาวกาลีตกขุมทรัพย์ในที่นี้การเงินการทองเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองโดยมิใช่เหตุต้องระวังด้วยนะครับอยู่ที่ตัวของท่านนะครับ อยู่ที่ตัวของท่านการที่จะท่านจะซื้ออะไรก็ตามครับต้อง มีหลัก สิ่งที่สำคัญให้มันเป็นเป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์เพราะว่าช่วงดวงช่วงในใจชีวิตของท่านราบรื่นดีนะทุกสิ่งทุกอย่างมันได้มาแบบง่ายๆครับแต่อาจจะหลงสภาวะของตัวท่านเองในช่วงเดือนมกราคมนะครับก็ต้องรอ safe นะครับเพราะดวงขาขึ้นก็ safe ไปดวงขาลงอาจอาจจะมีปัญหากับชีวิตในช่วงขาลงนะครับต้องระวังนะครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิด ในวันอังคารครับวันต่อไปครับสมาชิกที่เกิดในวันพุธ ในวันในวันนี้สมาชิกที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับวันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิด วันเสาร์ครับเสาร์เป็นบริวารเสาร์เป็นบริวารตกเรือนลาภะได้โชคได้ลาภได้ข้าวได้ของนะครับเดี๋ยวนี้ครับวันอายุสุขภาพดีครับ สุขภาพดีไม่มีปัญหาอุปสรรคเก็บไข้ได้ป่วยไม่มีนะครับวันอายุเดชดาวเดชก็เดินดีครับดาวเดชราหูคือเดชเดินดีครับดาวสี ดาวศุกร์คือดาวสีดาวสีตกเรือนกัมมะมีประสบความสำเร็จตำแหน่งหน้าที่การงานราบรื่นดีนะครับช่วงนี้ครับหน้าที่การงานสิ่งที่ใดก็ตามที่ท่านมุ่งหวังจะกระทำมีความราบรื่นมีความสุขมีความสมหวังนี้ครับวันอายุเดชสีมูละดาวมูละดาวอาทิตย์เป็นดาวมูละนะครับดาวมูละตกเรือนลาภะได้หลักทรัพย์หลักฐานการงานหน้าที่การงานมั่นคงดีครับการเงินการทองดีครับ วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะอุตสาหะช่วงนี้ ดาวจันทร์เป็นอุตสาหะอาจจะเกิดความเบื่อหน่ายเล็กน้อยครับอุตสาหะมนตรีดาวมนตรีนะครับดาวมนตรีคืออังคารเป็นดาวมนตรีขุมทรัพย์ขุมทรัพย์กระดุมพระขุมทรัพย์มีคนอุปถัมภ์กำจุนช่วยเหลือเรื่องหน้าที่เรื่องการเงินการทองดีครับกาลี กาลิกินีสุญญะนะครับในช่วงนี้ครับ ดาวพุธเป็นดาวกาลิกินีเป็นดาวเสียนะครับเป็นดาวกาลิกินีโชคลาภโชคลาภอาจจะขัดโชคกับลาภอยู่ที่ตัวท่านนะครับในในสิ่งต่างๆจะราบรื่นดีอยู่ที่ตัวของท่านเป็นคนตัดสินใจนะครับเกณฑ์ที่ท่านจะได้ครับบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องหน้าที่การงานดีก็ตามตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่าการเงินการทองอะไรก็ตามคน มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือก็ควรยื่นมือเข้าช่วยแต่ท่านอาจจะปฏิเสธในสิ่งนั้นก็เป็นการขัดโชคกับลาภของตัวท่านเองนะครับนี่คือท่านที่เกิด ในวันเสาร์นะครับวันต่อไปนะครับ สมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันพฤหัสบดีครับพฤหัสเป็นบริวารบริวารตกเรือนลาภะเกณฑ์ที่จะได้หลักทรัพย์หลักฐานดีครับในช่วงนี้ครับวันอายุสุขภาพดีครับสุขภาพดีวันอายุเดชดาวเดชตำแหน่งหน้าที่การงานดีครับหน้าที่การงานดาวศุกร์คือเดชเดชตกกรรมะถือว่าได้รับเกียรติในตำแหน่งหน้าที่การงานในสิ่งที่หน่วยงานที่ท่านได้กระทำอยู่นะครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีดาวอาทิตย์ครับอ่ะดาวสีดาวอาทิตย์ตกเรือนลาภะโชคลาภตำแหน่งที่การงานดีประสบความสำเร็จนะครับวันอายุเดชสีมูละดาวมูละเกณฑ์โยกย้ายเกณฑ์ที่เย็นโยกย้ายที่อยู่ที่ใส่ไม่มีครับอุตสาหะวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานการเงินการทองเกี่ยวกับเรื่องการงานดีครับอุตสาหะมนตรีดาวพุธเป็นดาวมนตรีตกเรือนลาภะมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับโชคลาภมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนดีครับส่วนดาวกาลิกินีดาวเสาร์ครับเสาร์เป็นกาลีตกเรือนลาภะในที่นี้อยู่ที่ตัวของท่านนะครับทุกสิ่งเสาเป็นกาลีดวงขัดโชคขัดลาภตัวเองนะครับดวงขัดโชคขัดลาภตัวเองอยู่ที่ตัวของท่านนะครับท่านสมาชิกที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับตัวปัญหาตัวท่านอาจจะปฏิเสธเรื่องต่างๆที่คนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลคอยดี ยื่นมือเข้าช่วยในสิ่งต่างๆท่านปฏิเสธก็จะเป็นการขัดโชคขัดลาภของท่านแม้แต่การเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลคนยื่นมือเข้าอดหรือว่าเกณฑ์ที่จะต้องได้รับโชคลาภตัวท่านเองเป็นคนขัดโชคขัดลาภตัวเองต้องระวังนะครับท่านในช่วงเดือนมกราคมนะครับวันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในวันพุธกลางคืนครับพุธกลางคืนพุธเป็นบริวารบริวารตกเรือนตนุ สหชาเพื่อนดีครับบริวารเพื่อนฝูงดีครับในช่วงนี้ครับวันอายุสุขภาพดีครับดาวศุกร์เป็นสุขภาพดีครับดาววันอายุเดชดาวเดชอาทิตย์คือเดชตกเรือนลาภะมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีครับช่วงนี้ครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีดาวจันทร์อาจจะมีปัญหาเรื่องความสำเร็จในช่วงวันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะครับในช่วงนี้ครับอาจจะไม่ดีครับวัน วันอายุเดชสีมูละดาวมูละหลักทรัพย์หลักฐานการเงินการทองดีครับในช่วงนี้ครับ วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานลาภะหน้าที่การงานตกเรือนลาภะอุตสาหะวิริยะดีครับโชคลาภจากตำแหน่งที่การงานมีครับ ลา วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรีดาวมนตรีครับดาวเสาร์เป็นดาวมนตรีมีคน สูงอายุอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือให้โชคให้ลาภครับส่วนดาวกาลกินีดาวกาลีขัดโชคขัดลาภในช่วงนี้นะครับมีดาวกาลีกินีดาวพฤหัสเป็นดาวกาลีมีคนคอยที่จะยุแยงพูดยุแยงให้ขัดโชคขัดลาภของท่านสิ่งที่ท่านกำลังจะได้โชคได้ลาภดีแต่มีคนหาพูด ทำให้ท่านเบี่ยงเบน เรื่องโชคลาภของท่านไปนะครับในช่วงนี้ครับดังนั้นสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในวันพุธกลางคืนควรสงบนิ่งจิตใจดีครับควรสงบนิ่งอารมณ์ดีครับอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับให้สงบนิ่งสงบจิตสงบใจดีนะครับอย่าไปโต้ตอบนะครับในช่วงเดือนมกราคมครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในวันศุกร์ศุกร์เป็นบริวารบริวารตกเรือนกรรมะโชคลาภตำแหน่งที่การงานได้หน้าที่การงานเป็นบริวารที่ดีครับวันอายุสุขภาพดีครับวันอายุเดชดาวเดชดาวจันทร์คือเดชเดชอ่อนแอนะครับช่วงนี้อาจจะไม่ดีครับวันวันอายุเดชสีส่วนดาวสีเรื่องการเงินการทองสภาพคล่องราบรื่นดีครับการเงินการทองสภาพคล่องดีครับช่วงนี้ครับวันอายุเดชสีมูละดาวมูละคือเดือนลาภะตกเดือนลาภะได้หลักทรัพย์หลักฐานนะครับได้โชคได้ลาภหลักทรัพย์หลักฐานดีครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานตำแหน่งที่การงานก็ราบรื่นดีครับได้ตำแหน่งหน้าที่การงานมั่นคงดีครับในช่วงเดือนมกราคมท่านคนที่กำลังหางานหาการครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรีผู้หลักผู้ใหญ่ประทับค้ำจุนช่วยเหลือก็คุณส่งผลให้ท่านมีโชคมีลาภดีครับส่วนดาวกาลกินีครับราหูเป็นกาลีตกเรือนสาชะระวังเพื่อนฝูงทรยศหักหลังนะครับระวังเพื่อนฝูงทรยศหักหลังขัดใจกันนะครับในช่วงเดือนมกราคมนะครับนี่คือการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดราศีมีนนะครับทั้งแปดวันนะครับอาทิตย์จันทร์อังคารพุธเสาร์พฤหัสราหูและศุกร์ครับผมวิเคราะห์ให้เป็นแนวทางทัศนะความรู้เรื่องดวงชะตาชีวิตประจำเดือนมกราคมดวงชะตาของท่านเป็นเช่นไรบางท่านก็อาจจะมีความราบรื่นส่งผลดีครับบางท่านอาจจะมีความอุปสรรคอยู่ติดขัดอยู่บ้างก็เป็นช่วงของดวงดาวที่มันโคจรไปนะครับแต่จะจะจะราบรื่นทุกคนก็ดวงชะตาชีวิตก็เป็นไปไม่ได้ครับจะมีปัญหาติดขัดทุกดวงก็เป็นไปไม่ได้ครับนั้นสมาชิกท่านผู้ชมท่านใดก็ตามครับที่มีความราบรื่นดีแล้วก็ต้องเซฟตนเองครับท่านที่ยังไม่มีความราบรื่นนี้ก็ต้องรอโอกาสรอวันที่มันจะมีส่งผลให้ท่านมีความราบรื่นนะครับทุกคนทุกท่านก็มีความราบรื่นพอๆกันนะครับมีความสุขมีความสุขพอกันแต่โอกาสของแต่ละคนก็จะย่อมไม่เหมือนกันนะครับนี่เป็นการวิเคราะห์ให้เป็นแนวทางทัศนะ กับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีมีนนะครับส่วนตัวเลขมงคลครับตัวเลขมงคลสำหรับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีมีนนะครับในงวดของวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับเลขเลขตัวเลขที่โดดเด่นนะครับตัวเลขที่โดดเด่นตกเรือนลาภะครับมีเลขเจ็ดเลขห้าเลขสี่เลขหนึ่งครับในกลุ่มนี้ครับ เจ็ดห้าสี่หนึ่งครับในกลุ่มนี้จะเป็นเลขตัวไหนโดดเด่นครับเจ็ดห้าสี่หนึ่งจะเป็นเจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหรือจะเป็นห้าสี่สี่ห้า สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะครับนี่คือตัวเลขโดดเด่นเลขมงคลชีวิตของท่านนะครับเลขมงคลในงวดของวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับในหกสิบสี่นะครับประธานโทษครับเป็นปีใหม่แล้วนะครับเป็นปีใหม่ผมวิเคราะห์วิจารณ์ให้สมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับขอบคุณสมาชิกมาตามดวงทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตที่ผมได้วิเคราะห์วิจารณ์ให้เป็นแนวทางทัศนะความรู้เรื่องดวงชะตาชีวิต สอนให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมก็ฝากกดติดตามเลยครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ได้เลยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตให้กับท่านได้ติดตามรับชมกันอีกใน ราศีต่อๆไปในเดือนต่อๆไปครับขอให้สมาชิกมาตามดวงทุกท่านทุกคนช่วงนี้สภาวะโควิด สิบเก้า ระบาดในทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะคนไทยเราก็ต้อง save ตัวเองครับปฏิบัติตามกฎกติกาที่รัฐบาลได้ประกาศไว้จะ ทำให้ชีวิตของท่านสมาชิกและคนในครอบครัวของสมาชิกความชีวิตให้ของคนรักของท่านนะทุกๆคนนะครับที่เข้ามาติดตามและจะจะได้มีความสุขทุกคนทุกท่านนะครับไม่มีใครที่อยากจะให้ตนเองได้เกิดโรคภัยไข้เจ็บนะครับพอเกิดมีโรคภัยไข้เจ็บก็ทำให้ชีวิตมีความติดขัดไม่ราบรื่นในช่วงนั้นครับขอให้ทุกท่านนะครับปฏิบัติตามกฎกติกาที่รัฐบาลได้ประกาศไว้ ทุกท่านก็จะมีสุขภาพแข็งแรงดีทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ